wangkham แฟมิลี่ครับเช้านี้ตื่นมาตีสองโอ้โหพี่น้องเอ้ยง่วงนอนอยู่ครับตอนนี้ ก็เลยทำหน้าที่เคยดีเคยใหญ่ครับ ตอนนี้ ฟักลาบ <laughs> นะครับทีมงานแข็งแกร่งคือเอาครับนำทีมโดยพอแต่ครับผม อ่า ตอนนี้เราว่าฟักเบิดราคาหนึ่งแล้ววะ เดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้อง อันเนื้อครับ โอ้มีหอนเนื้อย่างนะครับ จากเชฟมือใหญ่พอเสี่ยงนะครับ เราถนัดเรื่องอาหาร ว่าจะเปิดร้านแข่งสวกีครับ แต่บังเอิญยังหาทุนอยู่ตอนนี้
โอ้ยน้ำแข็งมันมีอยู่นะมัน
อะไร
น้ำแข็งมันมีโกได้ใช่
ลาบคำย่ำมือเสาคนนะครับ วิธีการเทคนิคนะครับด้วยพี่น้อง ขาพยาธิขายังต้องใส่วิธีการนี้ครับ ผม ต้มน้ำร้อนลวก ครับผม
สาผมว่าลวก
ครับวงนี่ขี้เราบ่ค่อยย่างเขามาครับวงนี่เพราะว่าอาวุธครบมือแต่ละคนครับ
เออ จะได้บ่ เอาที่ไหนน้ำแข็งพอ
คักขนาดครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะฟักลาบแล้วครับเนาะเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวทำงานครับผม ก่อนทำงานกินย่างก่อน <coughs> โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อย่างน้ำครับคางเคียงคางเคียง ก็อย่างอย่างไฟลุกบุ่มบุ่มนั่นสิ โอ้เนี่ยนี่ โอ้เสือร้องไห้พี่น้อง อือหือ เอาเขา เสือร้องไห้ ตัวครับว่าเอา อืมครับ กินไม่น้ำครับ อืม
โทรอ้อยไปหาหนุ่มผมยาวเดี๋ยวผม
ส่งไปเอานะ เอา ส่งไปให้นายเอสคาราบาวนะจะไปหลอกแต่งเพลงอะไรบ้าง เป็นอันยังก็ ยังก็เพิ่นแต่งเพลงก็ ต้องไหวนะ
เอาว่าพยากรณ์อาจารย์
เปลี่ยนชื่อแล้ว
อายเรียกคนต้องไหวเพิ่นบอก
อืม
พยากรณ์บ่
อายากร
พยากรณ์
พยากรมันมันไพ่นะ เปลี่ยนซื้อแล้วเปลี่ยนซื้อแล้ว
แต่ง้อยให้เขาบอก
ต้องไหวให้แล้วครับผมเอาแล้วครับเอ้าไปซับเนื้อครับผม โอ้ครับ ครับเลย
ผู้ใช้นี่ก็เป็นหัวหน้าอยู่เนาะ
ยอมแนะนำ
บอกพี่ใช้คำเยอะ
ธรรมดาได้อยู่ แต่โคตรนั่นโคตรนี้ได้อยู่แต่เฮ็ดนี่เฮ็ดบ่เป็น โคตรนี้เป็นไทยไฮโลนี่ได้อยู่
โอ้ย
โอ้สอนให้เนี่ยนะผมจีอยากเฮ็ดเนี่ยผมผมผมคนขายน้ำผมสิโลขายน้ำผมสิเว้าหลายไปเพียว
งาน เปิดช่องได้เจ้าเจ้าเฮ็ดแต่เรื่องขายน้ำอย่างเดียว
อืม
จะบ่ต้องเฮ็ดอย่างอื่น อืม
ได้
โอ้โทษโทษ
เข้มหรือจางบ่ได้บ่ซีมได้
หมดแล้ว
อืม
เข้มบ่
ยันให้เนี่ยนะเฮ็ดอันนี้
ได้ครับได้ผม สอนให้ได้ทีเดียวเลย
ว่าพอลบ
นะ
พวกก้อนหมูเลยเนาะมื้อนี้ตั้งแต่ตีหนึ่งมันเลยเนาะเจ้า
เป็นไง ต้นทีหนึ่งครับผมผมน่ะมือบนนอนนะครับ
งั้นแล้วก็จะว่าโอ้มาจากมาเลยเฮ็ดอยู่เขาปกอยู่ผู้เดียวก็ว่าละ
มากเลยอยู่บอก ทับอยู่ผู้เดียวครับไอ้น้อง
งาน
ซุ่มเคยไงเคยยังเพิ่นกับบ่พากันมานะ
เออยังว่าอยู่ลุงตามาตามหลังมาหลานเออ
ลุงตาก็มาตามหลังมีแต่นอนลุงตาก็ได้ ผมซับอยู่ผู้เดียวไหมไอ้น้องเนี่ย กล้ามเยอะขึ้นนะครับ
กามแข่งก็ขึ้นกามท้องก็ขึ้นบาน
ขึ้นครับกล้ามท้องก็ขึ้นมัดเดียว เอ้ย สิบห้าปียังสิเกษียณนี่เพิ่งเอา ลอยเลยเพิ่นน้ำหนัก
บ่ได้เอาเสื้อขาวก็ให้ตาแม่ใส่บ่คือพอค่ะเด็กนอกเด็กเด็กของแม่ใส่
โอ้ สุดขาวสุดพิธีการฮะ
เออ
โอ้มันก็ได้การเลยแล้วใส่บังหลายๆ
ว่าสิใส่มื้อนี้ก็บ่ได้ใส่ซ้ำเนาะ
ติด
ใส่มื้อนี้แล้ว
เอาหมวกผมเนาะติดลงติดเหรียญครับ
เอาโลเอาครบชุดหมดแล้ว
เอาครบเสร็จเลยเนาะ
เกือบเลือกเกือบเรียนได้มีอีบ่
โอ้สุดน่ะก็ร่วมเบิดทั้งเหรียญทั้งหยังเนี่ยก็ประมาณสี่ห้าพันนี่ละ
อย่าใส่ชั่วคราว
ชั่วข้าวชั่วข้าวให้เศร้าสองพันหาเนาะ
อืม เออ
ยืมบ่ได้เช้ายืม
ไม่ไปนะ
โอ้ได้พี่น้องครับ
ตอนนี้หรือเปล่า
ซับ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 
จนได้ขายให้ได้สามพันสี่พันเพราะมันขายทั้งทั้งส่งทั้งคอม
อืม
<laughs>
อืม
สิเป็นทหารขายทั้งช่องทั้งคอม
พ่อพ่อบ่
ไอ้หลายแซ่บหลาย
แม่นบ่
วัฒนธรรมของชาวอีสานครับพี่น้องมีงานแต่งงาน
น้อยๆก็ผม
แบบไหน
ศพงานแจกซอยกันครับครับ
ว่าว่า
เอา
น้อยๆก็ครับ
เพราะว่าพวกเรายากจนก็สิจ้างตัวจีนหรือจ้างคนมาปักหลาดบ่ได้ครับพี่น้อง ซอยกันเอานี่แหละ
ภัตตาคารก็บ่ได้
มีเที่ยอยู่
อืม
อะไร
มันจะมาป้าพี่ป้าน้อง
ครับ
อืม
มันรีบไปมันรีบไปหม้อไว้
มันถือเป็นมันเป็นกุศโลบายคนมาร่วมกันครับพี่น้อง จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มาว่าเรื่องการทำเกษตร
มีถามว่าเสือ
ผู้นึงปลูกอ้อยผู้นึงปลูกบักเขือก็ก็แลกเปลี่ยนกันเป็นนะครับ
พี่หมอเด้อ พ่อพี่หมอ
ไอ้ยังได้บีทำพ่อยเสือพ่อยเสือใส่ถุงไว้
<laughs> อยู่ไหน
เมื่อวานนี่เราบีน้ำพ่อยเด้อ
ว่า
มันเมาแล้วก็แตกแต่เสือ
คนแบบเรียกว่านี่
จะลงทิมหรือจักเนาะ
มันเพราะพวกเพิ่นคอยสิได้ว่าอ้ายเพิ่นอยู่ นัดให้เจ้ามาเป็นเคยอยู่ที่ถามเพิ่นอยู่
เออเพิ่นสิทำหม้อปลาเขามื้อนี้
ฮะ
มันออกมาเนี่ยออก
เพิ่นสิทำหม้อปลาเขามื้อนี้
เชื่อมันมีวานนี่ว่าบีน้ำก้อยเด้อมัน ออกมา จะได้ใช้ผมยังบ่ทันได้ใช้ มีนะบอก
ทุ่มห้าทุ่มแจ้งโคโล มันบอกมีตู้แช่ไรมันได้ข่าวไว้
ตะกี้เนาะมันจะเสียเนาะนี่ครับ
เอ้ย จะข่าวไว้เพียงมันเสีย
ฟักออกมาก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ
มันเดา
ผมพี่น้อง เพิ่นก็สิใส่ถุงไว้จังซี่ครับใส่ถุงไว้คันสิลาบเพิ่นก็ เอาออกมาลาบนะครับ ตามอัตราส่วนที่เหมาะสม นะครับ เนื้อพวกนี้มันสิลาบแซ่บครับพี่น้อง อันฝาเขียวๆนี่ขาดบ่ได้เด้อครับฝาเขียวๆนี่ ถ้าขาดฝาเขียวๆนี่โอ้ยถือว่าลาบจานนั้นบ่ได้เรื่องแล้ว น้องพร ห้าม ตีลังกาแล้วถ้วยข้าวคั่ว อ๋อเข้มแข็งขนาดครับ แต่ละคนว่าแน่นอนขนาดเลย
โอ้บ่ผู้กองออก กองนำเนาะ
ผู้กองบ่
เดี๋ยวเอา
ผู้กองได้ผู้กองทั้งใจผม
เดี๋ยวเอานะผู้ดูแลตัวแทนผู้
นี่ครับไอ้น้องโอ้คักขนาดครับผม
ผู้ดูแลเพื่อน
อ่าเดี๋ยวผมก็สิตักใส่ถุงนะครับเนาะ นี่ โอ้คักขนาดเลย
ที่เมื่อกี้เป็นบัตรเนาะ
นี่ครับ กรึบ นี่
อันนี้เอาไปไว้คือดู
นะครับ
ที่ ที่ที่
อีกสักรอบด้วยตัวนี้ ขาดออกจากกันครับ
ไว้หลังเลยนะ
อะไร
จะไม่ยืดเองเนาะ
พวกมันไม่ได้มาจังมา พวกหัวคนไหน
ย่านนั้นเลย ย่านมันปวดหัว
มันได้ละ มันได้มันได้อะกูรักยาเบ้
นี่ครับสุดยอดครับไอ้น้อง
ที่ร้อยชูก็ได้กระโดด
เฮ็ดที่จังมันคือบุปโทบ่เนาะ
นี่ครับ เราต้องหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ก่อนนะครับพี่น้อง
เกาหลีบ่
หืม
แล้วก็ค่อยมาสับครับ
เออว่าเพิ่น
จุด
บ่
ส่วนเศษมันก็
ทำสงครามอย่างนั้น
เอาไปต้มไปยังต่อครับนะครับ
เข้าค่าเดียวซุมื้อเนี่ย
เรื่องอะไรนะว่าเขา
อิสราเอลบ่
พันเข้าประเทศ
อิสราเอลนี่ครับ
เขาคุ้มเลยนะ
เราต้องสับออกมาเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ก่อนแล้วค่อยสับให้ละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
มันวัดท้อง แดง ตานั่นเด้
บ่อยากทำบ่วะ
เพื่อนๆมันก็จะได้เนื้อคัก
เอาไว้
ครับ หลังจากที่พักมาสักครู่ก็เกือบเสร็จแล้วครับเพื่อนๆเหลือนิดเดียวครับผม ฝั่งนู้นก็เริ่มเตรียมหอมเตรียมอะไรแล้วครับ ลาบเขานี่ขาดหอมบ่ได้เด้ เออ นะครับ
ใคร
ดีมาแล้วครับ ดีมาแล้ว
ดีมีมาแล้ว เอา
<laughs> ใส่ดีป่ะนี่
ไลฟ์สดอีกเขาว่าต้องหาแล้วต้องหาวีแล้ว
ดีบ่เห็นแล้วบัดนี้ครับผม
แล้วสุดแล้วสุดได้เมื่อวานนี่
เออ
ลงสุดแล้ว
เป
อยาก
มันขับมันละปีปีดออกได้แบบนี้
เพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
อ่ะมีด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 
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามwangkham แฟมิลี่ด้วยนะครับ วันนี้ขอ subscribe สักสามคนพอครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม แซ่บครับผม ทำหน้าที่เคยครับวันนี้ซับเนี่ยอย่างเดียวครับ
โลบักโล
ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันเสาร์นะครับ วันนี้ครับผม
อ้าว